คร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้เราจะมาเล่นลูบิกิ
รูบ ก
อย่างที่สัญญาไปว่าจะถ่ายทำลูบิก ตอนนี้
แล้วก็ไปเที่ยวไปโรงแรม
หกโมงเช้า ไปเที่ยวไปโรงแรม
ไป
เล่นการ์ดรีวิวลูบิก
ใช่
นะ มาแข่งกันเลยโอเคแต่ก็ไม่เป็นไร
แต่มันแก้ยากจัง เวลาใกล้จะหมดแล้วเนี่ย แก้เร็ว
สี่วินาทีผ่านไปแล้ว
ยังกล้องไม่ได้
เจ็ดโมงแล้วโอเคหนึ่งโมงแล้วใครแก้สีฟ้าได้สองสีเอาไปเลยหนึ่งบาท
ห้าแล้ว
ไม่มันสาม
สามแล้ว
หมดเวลา
โอ้โห
พี่แก้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พี่แก้ได้หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ไม่ไม่ไม่ที่แก้ได้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ตีแก้ได้แค่สี่อ่ะทำไมตีไม่ได้หกเหมือนพี่เลยอ่ะ
ว่าพี่แก้ได้สี่
โอ้ยร้อนแค่รีวิวลูบิดนะ
แค่รีวิวรูบิกนะ แล้วต่อมาผมก็จะพาคุณไปโรงแรม ไปเที่ยว
หยุดหน้าร้อน
บอกทะเลครับ
ใครที่กำลังสอบอยู่ขอสอบให้ผ่านนะ
ใคร
พี่ไม่ผ่านเลย แต่ขอให้ผ่านอย่างเดียวนะ
และก็ลืมกดแชร์กดแชร์ด้วยนะ
ใช่ ช่วงนี้ยอดไลค์ไม่ค่อยดีนะ
ไม่ไง พี่แก้ได้ หนึ่งหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
ห้าม ห้ามนับตรงอื่นดิตี
เฮ้ยจะทำอะไรน่ะ
ไม่ มันบิดมุมได้ โอ้ย สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แกขอให้เรียนเก่ง แต่พี่ทำต่อไป
ขอให้เรียนเก่งๆทำต่อไป
มาแกต่อไป แก้ แก้ แก้ให้ได้ แก้ให้ได้
โอ้ยบัดดี
วินาทีสุดท้ายโอสยองเลยโอ้โห นี่ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละ
มีแค่นี้แหละ
ลูกบิดพี่แก้ไม่ได้อะ
ทำพี่แก้ได้กี่อัน
แถมตอนนี้มันร้อนด้วย
ทำพี่แก้ได้กี่อัน
ร้อนพี่จ๋า
พี่แก้ อันนี้หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้า สิบเอ็ด สิบสอง
ไม่ใช่ นับตรงที่เราจะเอาอะตี พี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก พี่ได้หก เอาลูบิดอันเก่ามาใส่ไว้ในนี้ เอาของเล่น เอาลูบิดมาแค่นี้ แล้วสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่แค่ขอให้กดไลค์เยอะๆก็พอ ถ้าคุณไม่กดไลค์ คุณจะเล่นเกมหรือเล่นลูบิดไม่ได้ เข้าใจไหม
เข้าใจ
อืม